สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีเมถุนค่ะ ต้นเดือนเมษาแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นของชาวราศีเมถุนกันดีกว่านะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้นะคะ นี่แหละนะคะ ช่วง 3-4-5 วันช่วงอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์แรกของเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ จะมีเรื่องสุดเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนค่ะ The Emperor ชาวราศีเมถุน สี่ไม้เท้า เตรียมรับความเฉลิมฉลองนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้พบเจอพบปะผู้คนหรือว่าไปงานสังสรรค์งานสังคมงานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ หรือกำลังที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็สามารถที่จะวางแผนนะคะ ขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานให้เติบโต บางท่านถึงเวลาเหมือนกับวางแผนอนาคตเรื่องของการแต่งงาน วางแผนอนาคตเรื่องของการสร้างครอบครัว วางแผนอนาคตในชีวิตที่มั่นคงขึ้น มั่งคั่งขึ้นไปตามระดับสเต็ปนั่นเองค่ะ หรือเขาเรียกว่าพบเจอคู่ชีวิตคู่แท้ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้พบเจอหรือว่าออกเดทกับใครใหม่ๆนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะ หรือว่ากำลังที่จะทำกิจการงานใดเพิ่ม จ็อบเพิ่ม อะไรเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตให้ชีวิตดูมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมากขึ้นก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ เรามาดูอีกค่ะ ชาวราศีเมถุนอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ 9ถ้วย คุณพร้อมแล้วจริงๆค่ะที่จะได้พบเจอความสุขในชีวิต คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณมีจังหวะในชีวิตที่กำลังรอนะคะ จังหวะชีวิตในการสร้างตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะขยับขึ้นได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ได้มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มีใครบางคนรอที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เป็นคนที่โสด เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน คุณรอคอยความรักรักแท้ก็จะได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ ได้พบเจอกับคนใหม่ๆ แต่การรอคอยการเดทนั้น การพบเจอนั้นก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยนะคะ ใจเย็นๆในความสัมพันธ์ไม่รีบแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดออกมาเป็นความรู้สึกของคนทั้งสองคน แล้วก็ถึงจังหวะเวลาที่จะแบบสร้างชีวิตคู่ชีวิตกันแล้วก็ต้องมาคุยกันอีกนะคะ ปรึกษาการวางแผนอนาคตนะคะ จะทำอะไร จะตัดสินอะไรนะคะ จะใช้ในการเลือกการเดินทางหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะคะ มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ หรือว่าเครียดนะคะ กับงานเครียดในเรื่องของธุรกิจก็หาวิธีผ่อนคลายความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ อาจจะยุ่งมากเหนื่อยมาก ทั้งเรื่องงานนะคะ ทั้งเรื่องรอบตัวทุกอย่างเลย สิ่งแวดล้อมหรือว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ก็จะต้อง balance ค่ะ หาการ balance หาการจุดเปลี่ยนชีวิตของตัวเองใหม่ๆ สร้างสิ่งใหม่ๆ ถ้ารู้สึกว่ากำลังเบื่อจะเหมือนกับคิดอะไรไม่ออก หาทางอะไรไม่ออก จะทำยังไงดี มารู้สึกเซ็งๆ คิดอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ออกไปสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขธรรมชาตินะคะ นอกสถานที่บ้างอะไรบ้าง ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย มีจิตใจปรับปรุงสบาย หรือว่าใช้ธรรมชาติบำบัดนั่นเองค่ะ การหาจุดเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้อาจจะบางท่านอาจจะยุ่งมากๆ ชาวราศีเมถุน ยุ่งมาก เหนื่อยมากกับงาน เกิดเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล 3 ดาบ อุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไร ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักก็อย่างที่บอกค่ะ ดูใจคุยกันไปก่อน เขาใช่คนจริงๆไหม เชื่อใจได้หรือเปล่านะคะ ไว้ใจได้ไหม เป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ต้องใช้เวลาไปก่อนนะคะ และในเรื่องของสุขภาพเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักมากเกินไป อายุมากขึ้น ความดันนะคะ แล้วก็ หัวใจนะคะ เส้นเลือดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ก็ต้องออกกำลังกาย ค่อยๆออกกำลังกาย ค่อยๆปรับในเรื่องของการทานอาหาร การหายใจนะคะ ระบบภายในร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างมันสำคัญหมด เพราะฉะนั้นก็ละเลยไม่ได้ทีเดียว ความเครียด ความคิดเยอะคิดมากก็กลายเป็นทำให้เครียด หรือว่าเครียดโดยไม่รู้ตัวสะสมให้ระบบภายในพัง เพราะฉะนั้นถ้ามันพังไปแล้วมันต้องฟื้น ใช้เวลาฟื้นขึ้นมาฟื้นตัวใช้ระยะเวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีเรื่องราวความวิตกกังวลทำให้สะดุดกับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ปล่อยวางไว้ สิ่งนั้นมันจะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีเมื่อถึงเวลาจังหวะเวลาบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Justice แล้วก็8ถ้วยค่ะ ความกังวลความไม่สบายใจนะคะ ละทิ้งละวาง ดึงดูด แล้วก็รับพลังงานใหม่ๆ พลังงานบวกๆดีกว่านะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต เดี๋ยวสิ่งดีๆความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ บางท่านก็รอคอยบางสิ่งบางอย่างอย่างมีความสุขเหลือเกิน เมื่อไหร่จะถึงเวลานั้นสักทีนะนะคะ ที่จะได้บ้านได้รถหรือว่าได้ปลดหนี้ปลดสินหรือว่าได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เดินตามหัวใจของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นชีวิตที่อิสระ หรือว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่คุณกำลังกอบโกยที่อยากจะได้นะคะ เคารพตัวเองค่ะ มีความยุติธรรมในชีวิตของตัวเอง เดินหน้าสู่สิ่งที่ทำให้คุณสร้างงานสร้างเม็ดเงินให้คุณได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณเคารพและให้ความยุติธรรมในตัวเองให้เกียรติตัวเอง หนทางที่คุณจะเลือกคุณจะเจอสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ ใครบางคนที่อยู่ไกลและมีช่วงเวลาความรักความโรแมนติกเคยวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ เคยมีการออกเดทหรือว่ามีพันธสัญญาหัวใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ เขาคิดถึงคุณนะคะ อยากพบเจอ อยากได้ออกเดทกัน อยากได้พูดคุยปรับความเข้าใจ หรือว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้นนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานธาตุน้ำด้วยเช่นกันออกมานะคะ อัศวินดาบธาตุลมค่ะ แน่นอนค่ะ เมถุนต้องเป็นชาวธาตุลม ธาตุลมคุณรอคอยธาตุไฟหรือว่าธาตุน้ำอยู่หรือเปล่านะคะ The Magician ค่ะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ อาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนอย่างกะทันหัน การเผชิญหน้าประชันหน้ากับใครบางคนอย่างกะทันหัน การได้คว้ามาในเรื่องของการเงิน การเงินจะเข้ามา การ offer โบนัสของขวัญได้รับรางวัลได้รับสิ่งพิเศษในชีวิตในเรื่องของการเงินที่จะมีหลั่งไหลเข้ามา ไม่ใช่เข้ามาด้วยโชคฟลุกๆอย่างเดียว เข้ามาด้วยงาน ด้วยเงิน ด้วยความสามารถของคุณ อัศวินดาบ สิ่งที่ได้มาได้การงานได้เงินได้ตำแหน่งมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่า The Magician ใช้ความสามารถของคุณ ใช้พรสวรรค์พรแสวงความสามารถของคุณค่ะชาวราศีเมถุนจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือมีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทางมากขึ้นมีโอกาสได้พบ เจอกับสิ่งที่คุณกำลังตามหาคุณอาจจะค้นหาตัวตนของตัวเองอยู่คุณอาจจะค้นหาความสุขของตัวเองว่าคืออะไรอยากที่จะเป็นชีวิตที่อิสระคุณจะทำยังไงอยากจะสร้างงานสร้างเงินเก็บเงินซื้อรถซื้อบ้านคุณจะทำยังไงอยากได้เงินก้อนคุณจะทำยังไงเขาเรียกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การวางแผนในชีวิตแล้วก็ความอดทนอึดสู้เพราะว่ากว่าจะได้สิ่งนั้นมามันจะต้องเหนื่อยนะคะต้องเหนื่อยต้องเหงื่อต้องตกนะถึงจะได้เงินมานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนนะคะการลงทุนการทำอะไรก็ต้องลงทุนด้วยตัวเองลงทุนในความรู้ของตัวเองนะคะถ้าคุณไปเชื่อใครก็ระวังเรื่องของการเชื่อหรือไว้ใจใครเหมือนกันนะคะอาจจะเกิดการเสียเงินได้เช่นกันมีรับแล้วก็มีจ่ายออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีถ้าจะลงทุนเริ่มต้นทำอะไรทำธุรกิจโอกาสอะไรใหม่ๆก็ต้องปรึกษาผู้รู้หรือว่าครอบครัวหรือว่าพี่น้องหรือว่าคนที่มีคำแนะนำและผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆอย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะอาจจะมีใครเข้ามาชักจูงให้คุณเชื่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่อย่าเชื่อ ต้องหาข้อมูลในตัวเองก่อนนะคะชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ดีที่ได้รับเงินได้รับโอกาสมีเกณฑ์มีจังหวะที่จะได้ขยับขยายการเริ่มต้นหรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ทำเงินมากขึ้นมีเกณฑ์มีโชคในเรื่องของการ offer หรือว่ามีโอกาสใครหยิบยื่นโอกาสงานใหม่ให้มาหยิบยื่นอะไรเข้ามาเพื่อให้ได้เงินได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาความฝันของคุณที่คุณกำลัง ที่จะทำให้ได้นั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะชาวราศีเมถุนสวยงามมากๆค่ะ ทีนี้ อะไรก็ตามค่ะที่มีประเด็น toxic นะคะจะไกล่เกลี่ยพูดคุยได้แต่ก็ต้องใจเย็นค่ะใจเย็นเบาๆสบายๆนะคะสถานการณ์เดี๋ยวมันจะดีขึ้น1ปีนับจากนี้ถ้าคุณเชื่อค่ะคุณจะได้ say yes นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์1ปีนับจากนี้คุณจะได้กอบโกยเรื่องของการเงินที่ไหลเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นมีโอกาสทำงานทำเงินมากขึ้นบางอย่างที่มันสะดุดมีปัญหาเรื่องของการงานการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมีการสะดุดอะไรก็ตามเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่าและสิ่งที่ดีที่สุดเพราะถ้าคุณเชื่อ1ปีนับจากนี้ plan ไปเลยค่ะว่าภายในปีนี้คุณจะได้อะไรคุณจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณและปีหน้าคุณจะเกิดอะไรขึ้น plan วางแผนสำรองไว้เสมอเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะและเรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันโดยที่เราไม่รู้ว่าเวลาไหนสถานที่ไหนและก็เมื่อไหร่แต่ถ้าคุณเชื่อ if you believe the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นมันจะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีให้รู้สึก flow ให้รู้สึกสบายสบายเบาสบายกับตัวเองนะคะแล้วคุณจะได้รับข่าวดีอย่างที่คุณรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นี่คือ1เหรียญค่ะการเงิน ที่จะเข้ามาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาช่องทางใหม่ๆดีๆที่จะเข้ามาเช่นกันนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะชาวราศีเมถุนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคอนเทนต์หน้านะวันนี้สวัสดีค่ะ